มา มาดูวันนี้กัน
ไม่ตื่น
มาเลยป้า three two one go shoot
เฮ้ย
นี่ เปลี่ยนแปลงแปลงสนามนิดนึงนะครับ
เปลืองมันไหมเปลืองมันไม่ได้ไหม
เห็นไหมครับเห็นไหม
ใครชนะ
เปลืองอันเนี้ย
โอเคนะครับ มามาดูนี่กัน
พี่พีขอยืมสายสีแดงหน่อยดิ
ไม่ให้ยืม
มันดูดิเปลืองมันหน่อย
เหรอ
อ๋อตอนนี้เรากำลังจะแข่งเบเบดนะครับ เป็นเบเบดที่แรงมาก three two one go shoot เสือครับ นี่คือคู่แรกคือโกเลม
ต้องอยู่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
เพราะวันเนี้ยเพิ่งแกะเพิ่งแกะมาเลย
คอมโบโกเลม นี่คือคอมโบโกเลม
โอ้แรงไม่ลื่น
โกเลมสามหกศูนย์ พอยที่บอกว่าสามหกศูนย์จะสอนวิธีดูด้วย
จริงอันนี้
ตรงนี้มันจะมีสามจุด
อันนี้มันไม่เหมือน
อ๋อ อันนี้สามเจ็ดศูนย์
อย่างแน่นเลย
ตรงนี้มีสี่ ตรงนี้มีสาม รวมกันเป็น
ไม่มีความรู้สึกว่ามันแรงกว่า
สาม เจ็ดศูนย์ กลายเป็น ratchet สามเจ็ดศูนย์ เป็นการสอนวิธีดู ratchet ว่าเป็นเท่าไหร่ นี่คือคอมโบแรก
เริ่มเริ่มได้อย่างเงี้ยได้
คอมโบที่สอง
ได้
อย่างนี้ดิ
มา three two one go shoot
ไหนขอลองเล่นบ้าง
มาดูอีกรอบหนึ่ง เป็นการแข่ง ดานบัตเตอร์กับวิสาลอส
แป๊บนึงนะ
three two one go shoot เราจะโชว์ให้ดูว่าวิสาลอสแบบนี้ดีมาก นี่คือคอมโบวิสาลอส วิสาลอส เก้าหกศูนย์ ฟรีบอล
ลื่นเหรอ
คอมโบต่อไปเป็นคอมโบของไทแลนโนบีด เป็นคอมโบไทแลนโนบีดห้าหกศูนย์
เอามา
แฟต เราจะมาลองแข่งกันนะครับ
มาจ้ามา
เอ้ย นี่ของพี่ไม่ใช่เหรอ
เออ
สีมันอัด
three two one go shoot
โอ้
หายเลย
หายเลยจริงๆ มามาลองอีกรอบ ส่วนนั้นเป็นดานบาสเตอร์
หนึ่งหกศูนย์แอล
หนึ่งหกศูนย์
เอฟ
three two one go shoot เฮ้ยตัวนี้ชนะไม่ขอเรานะ เรามาดูเอาเอาเอา
ลื่นพลึด
ลื่นไงตกเลยลื่น
รุ่นเนี้ยลื่นยังหล่นเล่ย
นี คือดานบัตเตอร์ของฝ่ายตรงข้าม เอาไปค้นหาใน Google Search ได้
เอาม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 า อยู่ไหนวะดันบัตเตอร์
อยู่กับพีทนี่แหละ
อ๋อ
มาลองไทแลนโนบีอีกครั้งกันนะครับ
โอเค
three two one go shoot
เอ้ยต้องสามลูกเปล่า
อืม งั้นแทมโบทั้งหมดนี่คือคอมโบที่ใช้แข่ง และเราจะมาลองแบบสามลูกกัน
เออ
ขอจัดเรียงเบห้าสิบ เบตัวแรก กูเลมล็อก กับวิสาลอส เก้าศูนย์เทสซัส three two
เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดเหรอ
เออ
three two one go shoot รอบแรก โกเลมล็อกได้ไปสามแต้ม จากการ เอ็กซ์ จี Phoenix three two one go shoot
สองอันนี้ไม่เหมือน ไม่เหมือน สองอันนี้ก็ไม่เหมือนของเธอเบอร์
รอบนี้วิสารลอสเป็นฝ่ายชนะไป พีทจ้าชนะแล้วเย้
พิซซ่าชนะแล้ว
นี่นี่นี่
อันนี้ก็ไม่เหมือนแต่สองอันเนี้ยเหมือนกัน
นี่เห็นไหม
สองอันเนี้ยโค้ดเดียวกัน
เนี่ย
โค้ดอะไร
ไอไอ
เบเบทั้งหมดเป็นของแท้
ตรงเนี้ย
พิซซ่า เอ็น วี ซี
ใช่วิซ่าเอ็น
แต่สองอันเนี้ยที่มันลื่นๆเนี่ยมันโค้ดเดียวกันมันเขียนเนี้ยสองสี่
อ๋อใช่
แล้วมันมีลูกศรหกกับสิบสอง
เอ้ยมีคนจะมาทดลองสนาม
อันลื่นๆลองไปดูดิอันลื่นๆไม่ใช่อันโค้ดเดียวกัน
แล้วเราไปแข่งกับเขากัน เฮ้ย ไม่ได้สิ
แต่อันเนี้ยมันคนละอันมันค่อยตึง
แต่อันเนี้ยใส่ใส่ไม่ได้แล้ว
ๆเอ้า
นี่คือการแข่งระหว่างวิสาลอสกับฟินิกซ์วิง
เอาแล้วทำไมไม่ เอา ติดติด
มาถึงช่วงสาระความรู้เกี่ยวกับคอมโบ
แล้วมันจะ
ตัวแรกที่ผมจะใช้นั่นก็คือ
เราลืมกลับมาอีก
โกเลมล็อก เน้นตีออก
เคยดึงจนสายแบบ ค้างมาบิด
เน้นตีออกแบบสามแต้ม คอมโบ โกเลมล็อก สามเจ็ดศูนย์ point ต่อไปคือวิสาดหลอด
ปีศาจหลอด
เป็นคอมโบ เป็นคอมโบ เก้าหกศูนย์ ฟรีบอล เหมาะสำหรับการหมุนนานๆ ส่วนไทแรนโนบีด ห้าหกศูนย์ แฟต เป็นตัวที่ใช้แข่งและตีแรงมากที่สุด และมีการกดหัวได้ด้วย ทำให้ฝ่ายเราได้เปรียบ และบิดแฟตทำให้เราโจมตีได้แรงมากขึ้นเยอะเลย แล้วก็ เลเชตห้าหกศูนย์ ทำให้เราโจมตีได้แรงยิ่งกว่า หนึ่งหกศูนย์ อีก ต่อจากนี้จะเป็นการแข่งเพื่อดูแต่ละตัว
ที่เลขแปด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ
แต่ไออันที่มัน
กดกระดิ่งด้วย
ไวๆอ่ะมัน
ฟินิกวิ่ง โกเลมล็อก
ไม่ต้องพูดเลย three two one go shoot โอ้หัวหาย
นำก่อนแล้วสองแต้ม
ถ่ายอยู่ปะเนี่ย เอ้า
วิสารรอด
ดานบาสเตอร์ นี่ตีให้แตกเลยนะ
three two one go shoot ดานแตก ไม่ได้ใช้ตัวด้วยสิ การที่ตัวมาถึงการถอดบิดและเลเชตเปลี่ยน เพื่อที่ทำให้ตัวของเราไม่แตก เพราะถ้าตัวของเราแตกมันจะเป็นการ burst finish ซึ่งได้สองแต้ม
อืม สองหนึ่งเลย
สองหนึ่งสองหนึ่ง ไทแลนโนบีดกับผู้วิสาจไม่รอดแล้วมั้ง
<laughs>
three two one go shoot
หมุนติ้วติ้ว สามหนึ่ง
สามหนึ่ง ผมสักกับเป็นการนี้ เยี่ยม
คู่กรณีมา
โอ้โห three two one
เดี๋ยวดิยังไม่ตั้งเลยมา
three two one go shoot แอคแท็กไลท์เจอกับ
โอ้ย
ใช่วิสาล็อกชนะเย้
โดนวิสาล้อตีออก
โอ้โห
เย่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 
หวั่นใจเหลือเกิน
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
เอาตอนไปข้างนอกเอาแบบนี้สิ
และอย่าง stamina จะแพ้ทาง ของสายโจมตี แต่สายโจมตี
เฮ้ยเจ๊ พอใส่อันนี้มันลื่นขึ้นไหม
จะแพ้ทาง
อะไรอะ
สาย
เอ้ยใจเย็น
สายต้อง ต้องใส่สายยาว
ส่วนสายโจมตีจะแพ้ทางสายป้องกัน และสายป้องกันจะแพ้ทางสาย stamina
ๆหรือว่ามันไม่เหมาะกับสายยาว
และจะวนๆไปเรื่อยๆ แล้วก็มี ที่ไม่ตัวที่ไม่เด่นหรือ ไม่เก่งด้านไหนด้านหนึ่งมากไป นั่นก็คือ ด้าน balance ท้าย นั่นก็คือ ตัวนี้เลย สามารถเอาไปค้นหาใน Google เพื่อหาชื่อหรือที่ที่ขายได้ พวกเราสามารถพบเจอได้ที่งานแข่ง นี่ชื่อพิซซ่ากับพิซซ่าพีชมี เอ็น บี สี่ ด้วย แล้วก็ตรงซ่า สามารถได้สติกเกอร์ได้ที่งานแข่ง
เฮ้ยเริ่มหมุนได้แล้วต้องดึงไปเรื่อย
เพราะว่า
ให้เฟืองมัน
ที่งานแข่งจะมีการแจกสติกเกอร์ถ้าเราไปขอ และนี่คือทั้งหมดของ beyblade x
ๆ three two one go.
เดี๋ยวไม่ต้องใช้